ทุกท่านรำฟรีแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเมาตรงนี้เงินไม่ได้อยู่กับพี่ออดโฟเอ็ดไม่ได้อยู่กับโฟเอ็ดไทยแลนด์
ครับผม
แต่เราจะเข้ากองทุนทั้งหมดเลยเพียงแต่ท่านจดกระดาษมาว่าอบตนั่นคนนั้นคนนี้อยากจะเหมาเพื่อการกุศลเขียนกระดาษขึ้นมาแล้วมาส่งให้กับคณะออดโฟเอ็ดประกาศเลยนะครับ
เราจะประกาศชื่อให้ นะว่านาย กิติปักศรีเหมารอบนี้เป็นจำนวนเงินเท่านี้เข้าสู่กองทุนของ
พ่อไวยพจน์เพชร
มูลนิธิ
มูลนิธิพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
สุพรรณ
ฮะ
เพื่อไปดูแลกลุ่มนักร้อง
ครับ
นักดนตรีนะแดนเซอร์
ฮะ
นะก็จะดูแลทั่วถึงกันเลย
ใช่ครับ
นะเป็นมูลนิธิของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เพราะว่าที่บ้านของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณตอนเนี้ยที่อยู่ออกจากวัดไปขวามือจะมีซุ้ม
อ่าฮะ
ตอนนี้ท่านเจ้าคุณอลงกตกำลังทำโครงการพิพิธภัณฑ์บ้านไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติ
บ้านไวยพจน์เพชรสุพรรณ
นะครับ เราก็จะไปดูว่าของรักของสะสมของไวยพจน์เพชรสุพรรณซึ่งเก็บไว้ทุกชิ้นในตู้แล้วก็ล็อกกุญแจเรียบร้อย
อ่าฮะ
นะครับพระที่พ่อห้อยคอเป็นประจำเป็นยังไงก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้พวกเราได้ไปศึกษาชีวประวัติของไวยพจน์เพชรสุพรรณต่อไป
จะมีชีวประวัติตั้งแต่เด็กเลยนะฮะตั้งแต่เด็กแล้วเข้าวงการลูกทุ่งเข้าวงการลูกทุ่งจนได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ครับ ครับ
นะได้มีลูกศิษย์ลูกหากี่คนกี่คนกี่คนนะเราจะไปสืบประวัติได้เลยที่บ้านของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ครับ
คือพิพิธภัณฑ์ของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะทุกท่านเข้ามาแล้วนะฮะร่วมทำบุญกันนะครับร่วมทำบุญกับกองทุนมูลนิธิของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ครับ
คนละเล็กคนละน้อย5 บาท 10 บาทแล้วแต่จิตศรัทธาของท่าน
ได้ครับบางคนเนี่ยผมสังเกตพี่เล่
แล้วเงิน